สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC สวัสดีแฟนคลับนะครับ วันนี้เราจะมาเต้นกระจายกันสักหน่อยนะครับ ออกกำลังกายกันสักหน่อยนะครับ
เต้นกระจาย เต้นไปได้กระจาย
จ้า จ้า จ้าเฮ้ยจ้า
เฮ้ย
เฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้า
เอาไปก็มาแทรกกลางเขา
เอาจะร้องเพลงให้พี่น้องฟังสักเพลงนะครับ
เอ้ยนักร้อง
ครับผม
เอา
เอาไมค์หน่อยนะครับ ไมค์
นักแสดงบ่
ขึ้นมาจากไหนก่อนเจ้า
เอา
ตรงตรงถึงไหม
เออ
ตรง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 ถึง นี่ออกนี่ยังอีกเขาว่าจากไหน
เพลงอีหยัง
อะไรเพลงหนึ่งหมอลำขี้เมาโอ้หมอลำ
หมอลำขี้
หนหวย
หวยสิเอาวะ
เสียงกลองโปงโปง
เสียงกองโปงโปงปะลงชาเดินออกไกลมาเต้นลำ
เฮ้ย
อาหาร
เออเฮ้ย
เป็นหมอลำ
เฮ้ย
พากันมวนเบิ่งหมอลำพากันมวน
เฮ้ย เฮ้ย
เต้นออกลีลากันลายลายทนแล้วความหมายพยายาม
เฮ้ย
ยังแคนเก่งบ่เศร้า
เออ
ยังแคนเก่งบ่เศร้ากลุ่มผู้สาวฟอนแยะฟอนแยะ
เฮ้ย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 
เอา ยังอีก
จ้างหมอ
จ้างหมอลำมาให้ลำเรื่องต่อก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
ผู้หนุ่มก็อยากบอนผู้เฒ่าอยากฟังเพลงแห้งจากที่เอาใจไผนอในการแสดง
เปิดแล้วครับเปิดแล้วเด้อหมอลำขอเขา
คงไอ้เบิดแทง
เฮ้ย
เล่นให้สอดแกงเออถูกูที่พรหมอลำพ้นหัว
คนหัวก็อดเอา
เฮ้ย
หมออยากเอา เคยเจ้าแต่ก่อนพระเอกนางเอกก็บ่ได้แสดงบทละครกูอยากสีบอนห้องอยู่โว้โว มือเศร้าว่าหมอลำเขาเล่นบ่ได้ตาโลกกะบ่เมแต่งแต่ชุดเพชรมาโชว์บ่อยากเฝ้า มึงไทยบ้านโต ต้องเถียงกันโวโวไฟที่ลำเข้าใจ
โอ้พ่อพ่อ
แม่นพี่น้องคนนี้หมดละติพวกเจ้าที่พากันมาเฮ็ดหยัง
อ้าว
เต้นนี่
มากินมากิน
หมอลำเมื่อยมากินโอ้ยพวกเจ้าสิพากันมาเฮ็ดหยังนี่
มาแข่งกินครับครับ
โอ้มาแข่งกิน
กินครับกล้วยคนละสองหวีผู้ใดอิ่มก่อนแพ้
แท้แท้
เอาจังสีดีกว่า
เอาจังได
กาป่งกินดีกว่าเพ่แพ้
เออ
กินเนาะ
เออ
เดี๋ยวกาป่งกินได้เฮา
เออ
ผู้ใดแพ้กินผู้ใดแพ้กิน
กูได้แพ้กิน
ผู้ใดชนะผู้ใดชนะผู้ใดกินหนึ่งสองสามเอาไปเลยเอาเลยดูวีหน่วยใหญ่เอาหน่วยใหญ่
อ่า
เป็นไงเผ็ด
โอ้ยศึกคิงกล้วยนะคะระหว่างพ่อกับลูกนะคะใครจะหมดก่อนกันนะคะกล้วย
นี่จะหวานนี่แหละเออ
มันกินเหมือนกันกันนะ
มันจะหมดไป
ผู้ใด เจ้าอย่าดีใจ
ดีใจเอา
เจ้าแพ้นี่เจ้าสิอันนั้นได้ถือทำโทษอันนี้เขากล้วยเขาสิหมดละหน่วยนึงน่ะเออ
หนึ่ง สองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสาม โอ้ชนะโอ้ได้กินแล้วเขาชนะเขาก็ได้กินด้วยตัง
ศึกระหว่าง พ่อกับลูกนะคะ
ตัวนี้เอาหวีใหม่เลย
แล้วเป็นอย่างละสาวอุ้มเหรอ
เฮ้ยเผ็ด
ฮะ ญาติพี่ไป ก็กินซอยพี่ไปว่า
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เออ
เอาหน่อยให้น้องกินนะ
แล้วคน
เอากัน หนึ่ง
โอ้ เอาอีกละ
เอาคนกินลองกิน เอา นี่เอา เอานี่นี่ น้อยน้ำมะพร้าว เอาไอ้น้องเนี่ย โอ้คนแพ้ก็ต้องกิน
เออคนแพ้กินติ
กินคนแพ้กิน เฮ้ยเอาตังค์มะพร้าว
ตังกินบ่ได้
โอ้
มาตะกล้อง
เป็นหยัง เป็นหยังยังไปขวางพี่ป้ายอยู่นั่น
ถอย ถอยถอย ถอย ถอยก่อนกรรมการ
ฮะ พี่ป้ายชนะแล้วย่านพี่ป้ายท้องแตกติเลยขวางไว้
เอา หนึ่ง สอง ว้าว
เอ๊ะ
ป่วยกูอีกแล้ว
อะไรล่ะ น้องสองดิ
โอ้
ไอ้มากินนม ครับ
เอาตั้งก็กินเป็น
เอากินแค่พี่เนี่ย
เออกินใส่กันกินใส่กันกินใส่พี่ป้ายน้ำ
น้องก็ไม่กินบักพร้าวก็เป็นเฮ้ย
กินก๋วยบ่เป็น
กูว่าเป็น
จ้า
อ้าวคนแพ้กิน
เอา
เอาคนแพ้ต้องกิน เอาคนแพ้ คืนหนึ่งพอ โอ้ยน้ำนั่นหน่อย พอแล้วถอย แพ้พ่อแพ้อยู่แล้วเนาะกินดีกว่านี่เอามา
พูดว่าเห็น เนาะ
มันต้องมีสองสองนี่สองสอง
ร้อง
งั้นนั่น เอาคนแพ้มากิน เฮ้ยลูกน้องเขากินด้วยนี่กิน ลูกน้อง ลูกน้องเขาบอกอ่ะ เอาคนแพ้ต้องกิน พอ เดี๋ยวหน่อยมันจะหมดก่อน แซ่บบ่แซ่บบ่เสียงก่อน
เสียบอยู่
คนแพ้ แพ้ตลอด
เขาแรงบ่ได้กินแท้ละนี่กินแต่กล้วย
เอาถอยถอย เอา กินอีกออกตากันไกลยังสิ เฮ้ยชิโอ้ย กินแน่กินแน่จังเสีย
แซ่บแซ่บ
กว่างมั้ง
เฮ้ยน้องเจ้ากินว่ะ เอาออกแล้วก็
ซอยซอยกินว่ะอุ้มซอยกินซอยพี่ป้ายกิน
ยัง เอาไปยังกินอยู่โอ๊ยไม่น่ายังกินอยู่ มา
คุณนายก็อยากคือกันนั่งโซโลอยู่เป็นกำลังใจให้พ่ออูด
มา
คุณนาย
นี่ตอนมันนะนี่ ที่ไหนก็บอกว่าบอกเปล่า เอา
เอาไปอยู่ไหน เจ้าเพียร
เอาคุณนายกินหยังกินบักพร้าว
ถอยถอย
ถอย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 
ถอย ถอย
ถอยถอยถอย มา
อืม เฮ้ย
กินเด้ บดีมันบ่เบิดไงว่าทีละสองหน่วยเนาะ
เพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นไปได้เท่าไหร่ล่ะ3 3 3อันนี้4
เนื้อ กินซอยแน่
อุ้ยนะกูกินด้วยกันเลยกับข้าวเลย
<laughs>
ยังกวนมันก็เหม็น
โอ้ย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 
เอออย่าถามเขา
เกิดก็ไม่เหม็น
<laughs> บูน้ำเตอร์เลยคนแบบไม่เหม็น ไม่มีเหม็น
เหม็นเอี่ยง
เอา
บ่มันกล้วยเลย
มันเป็นไอ้ น้อยนาที
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ย
ตึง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 
นี่ล่ะกินซอยพอเลย
อย่ากิน อย่ากิน อุ้มอย่ากิน
พอกินเองนี่พอเถอะ
ท้องแตกแต่ละพ่อกับลูกนี่แต่แก
จะไปกินนะมา
อุ้ยอุ้ยให้อุ้มกินน้ำแน่
ฮะ
ให้อุ้มกินน้ำแน่อุ้มอยาก
มาบักพร้าวพอ
อุ้ย
<laughs> ผายลมให้ฟังอีก
มา เอาถอยถอยเขาจะกลับเขาจะเล่น
<laughs>
แก่
อุ้มบุญก็มีลุ้นนะคะลุ้นช่วยพี่ป้าย
ไม่อุด
มันก็แบบรู้แต่
ฮะเขาแรงนี่บ่ต้องเฮ็ดแม่นบ่
แหวนบุบ เอา โอ้ยแค่ต่ออยากกินกล้วยครับ
เออ
ยังนี่
เอาคุณนายไปใส่แล้วนั่น เขาบ่ทันแล้วได้ล่ะเจ้าคือไปไวแท้นั่นแพ้แล้วทีมงานเจ้า
ถอย
ถอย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 เอ๊ะขี้โกงเลยน่ะ ถอยถอย
มา เพื่อจะมดกัน
อุ้มมา
เอา
ปั๊บ
มา กินแน่
อุ้มกินไปแล้วเมื่อกี้
บอเจ้ากิน
โอ้ นะ กล้วยยังไม่มิดอยู่ เนาะ
คือถอกตึง
เริ่มอิ่มแล้ว เริ่มอิ่มแล้วแม่นบ่
ถอกตึงเหรอ
อุ้มอิ่มบ่
วีม ดีบ่ เอออ้วนไหม เอา เล็บแท้ ตอนนี้เอากระดาษไหม
หัวมาได้
ผมบ่ได้ต้องเฮ็ดกันจะ
ศึกนี้ใหญ่หลวงมากนะคะพ่อกับบุตรพ่อกับลูกพ่อกับอูด <laughs> เฮ้ยเฮ้ยกินนี่ยัง
กล้วยมีเม็ด
กล้วยมีเม็ด
มันแบบ
เอาวีใหม่ไป แต่ว่าต้องกินหมด
เอ้ย
เอาไว้นี่ไว้นี่เอาไว้นี่
ขี้โกง
มาตัวนี้มีเม็ดบ่
บู
ผู้ใดเหลือหน่อยเอาพี่น้อง
เอา
เอา รอเช็คผู้ใดเหลือหน่อย
บ่ตัวนี้
โอ้เดียว
บ่ตัวนี้
<laughs>
เหลือหน่อย
เออผู้ใดเหลือหน่อย
ของข่อยเหลือวีหนึ่งตัวนี้ก็เหลือวีหนึ่ง
เอากิน
พอ
กิน
กินมากินแล้ว
เดี๋ยว
มันมีตัวช่วยตัวช่วยกับตัวหน่อยเฮ้มาเพ่ ผมกินกล้วยแล้ว
เอากินกินแล้วมั้ง
หมดแล้ว
หน่อย
ไม่ไผแพ้ชนะหรอก มีแต่คนอิ่ม
แต่คนอิ่ม
บ่มานับมา นับ
บ่นับแล้วลูกขี่โกงกันเนาะ
บ่ได้ขี้โกงคนกิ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 นก็ต้องกิน
โกงโหด
มานับ
บ่นับ
วันนี้เป็นวันประลองระหว่างพ่อกับลูกนะคะ
ไปกินดีกว่า
ผลสรุปก็คืออิ่มทุกคนเต็มท้อง
สรุป
บ่กินของแรง
ว่าได้กินข้าวแลง ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญ
เออเอาใส่เลย
เข้ามาแล้วก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ
เอาไว้ ตัวนี้ไปไหม
ก็เป็นคลิปน่ารักน่ารักนะคะระหว่างพ่ออู๊ดกับน้องปายนะคะ
ครับอิ่มแล้วครับตาหวานเลยกินของหวานหลายโหด
สาวอุ้มบุญก็คือ ฮะสาวอุ้มบุญนี่ก็มายืนเป็นกำลังใจให้ซื่อๆค่ะพี่น้อง
มาตัวซอย
ขอบคุณโครงการโคจานาจักรนะคะขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ขอบคุณแฟนคลับสุภูสุคนค่ะคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก็เนาะค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ย สวัสดีครับขอบคุณครับ